มา ทุกคน
พร้อมกินนะคะ
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ หาถ้วยก่อน
อ๋อ
แบ่งแบ่งให้พ่อน้องไม้แล้วกันตักสองถ้วยกับพ่อเนาะ
อืม เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ความน่ากิน
คุณอวย อวยรวยอวยรวยอวยรวย
อ๋อ เอาตัก ๆ ๆ ๆ
หิวเลยได้ก็เพื่อเฮาได้เมื่อน่ะก็ห้าโมงนะ
อืม
อืมทางนี้แกงจังสี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะคุ้นอวยรวยเหมือนลาบปลานั่นแหละค่ะ ใส่หนัง
ใส่หนังใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ใส่หัวหอมหลาย
อือหือ
ๆ เนาะโอ้ เราน่ะมักที่สุดก็คือหัวหอม
มื้อนี้ก็ค้ำข้าวตัวยอุ้ยตอนตอนนี้บ่ได้
นึ่งข้าวบัดนึ่งข้าวอ่อนเดะมื้อนี้
อืมข้าวร้อนๆพร้อมนะคะ
เออ
ข้าวร้อนๆพร้อมนะคะ อืมไปถือลงไปตักอยู่ปุ่นน้ำเลย
เนาะ
เอาบ่วงควงจ่องใส่
ไป ไปพี่น้อง
มา
ป๊าดโถ
อันนี้หม้อแล้วก็ถือว่า
โอ๊ย เกือบบ่ได้กิน
เฮ็ดแล้วเพราะว่าความทิ่มบ่มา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 
พวงอามีละบ่
มาแล้ว
ไปกิน
มาแล้ว มาแล้ว
ใส่หม่องใดมันเคียง
แกงผักขี้เหล็ก
นี่แหละแกงหนัง
ป๊าด
ภาพยนตร์
อันนี้ครั้งแรกนะคะ
ภาพยนตร์
ผัดตะเกิดนางสีแกงขี้เหล็กเป็นครั้งแรก
มา ๆ ๆ ๆพี่น้องมา
มามามาลงมือ มาเด้อตุ้ยตุ้ย
อะ ๆชิมเบิ่งดูพี่อ้าย
ฮะ
ชิมโชว์เบิ่งดูพี่อ้ายฝีมือเมียนั่น
นี่มึงดูฝีมือเมียครั้งแรก
ว่า
แซ่บเอ้ย
อืม
แซ่บอยู่
ถ้าได้ผักเน่ามาใส่ให้แซ่บ
ก ำลังกินขอกำลังใจเนี่ยแซ่บอยู่แซ่บบ่
แซ่บ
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 หน้าตากับความว่าแซ่บมันคือบ่อามีอารมณ์ร่วมเลยก็คือคนเมา
มาพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตตั้งกล้องเด้อ
มามามา อ้าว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 เซินสลาลา
มาเด้อ สบายด
สบายดีรอบ
ี
เนาะ ข้าวหอม ๆ ตุ้ยมึงดู
ตุย
ตุ้ยมึงดูเจ้ศรี
ฮะ
ตุ้ยมึงดูเจ๊ตุ้ย
สวัสดีจ้ามาเด้อกินข้าวกินนอกปัจจุบันทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้หนึ่งข้าวไหม้กินข้าวหอมหอมข้าวบะกับลิซซี่ค่ะ
ง่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวแรงอยู่เพื่อนตุยๆเลย
กินข้าวไหม้
มึงจะเว่าไร
กินยังงง
มึงจะเว่าไรเอาเข้ามาหน่อยเดียวกินจะหมดเหล้ามึงแล้ว
อืมมันเลยเดี๋ยวนั้นใช้กินจนยังเพียงปากกระสอบแค่นี้เดี๋ยวโทรกับเบิร์ด
เนาะเอากระสีขับเข่าใหญ่ๆนะครับคุยจนขับเข่าหัก
ดีมามึงก็จะเป็นซ่านนอนลอกกินกูกินงีบก้อน สีมา
อืม
ดูใจแต่น้ำเปรี้ยวนั่นนึงแต่สับไม่พออีกอย่างหนึ่งไปแดกนะหนึ่งไปเกิน
ให้มันเย็นแบบมันเย็นแล้วมันก็สิ
เออแกงข้าวบ้านกินไม่ทราบนี่เข้มเข้มเฮ้ยเข้มเข้มประแดกเฮ้ย
แม่ เอาลงมา
ทำนี่แหล้วเพราะว่ามันยังร้อน
สวัสดีน้อง
สวัสดีจ้ากินข้าวเด้อ
โอ้
มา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 
มาเด้อกับข้าว
เอาผักขี้เหล็ก
ยังยากอยู่
หนังนะ
เว้าไป
ก็เหลือ
คันว่าอย่างยากเลยเขาสิยำปอนได้
อืม
เอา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 
อืม
น้ำคนในแบบว่ามักแบบแข็งๆคนนั้นมักเคี่ยวได้
เราจะมาเกี่ยวกันหน่อย
แต่แม่นว่านะเฮ้ยได้คันไขมันงูควายนะมันใส่มันแซ่บเนาะ
แม่มันจะออกมันมัน
ว่าอะไรไม่เสี่ยวเจ้าฮะอิหยังสิบ่
โอ้ยจะไม่ข่อยประมาณสอนตามบาทก็ยังบ่ถึกนางอยู่
ไม่เสี่ยวผัดมักอิหยังแข็งแข็งๆเนาะถ้าว่าหนังใส่เอ็มเล็กก็แข็งมาก
อืม อืมสิบ่ยามบ่คือแซ่บแล้ว
แต่ว่ามันเฮ็ดยากเนี่ยอยู่ได้อเฮ้ย มันใช้เวลาบ่ได้คือแกงน้อยนะคะ
เพราะว่ามันข้นตลอดเดี๋ยวมันใหม่หมอ
มันไม่คนตลอด
อืม
ได้หอยไม่ใส่มาจู
อืม
ไว้จูบ
ลาบขี้เล็กนั่นเองพี่น้อง
จะหาไปงบไปอันจะหาไปโค้เอาไหมไปแกงขนาดไปต้องใส่เวลา
บางคนจะบอก
หาหอยมือหนึ่ง
อย่าหลับจุ่มๆอยู่
หาหมดจบมือหนึ่งแล้วหาอีเล็กมือหนึ่งจังกินมันจังเพียงพอ
แต่บาง ถ้าฝนตกลงมาแล้วกินไม่ได้เลย
กันเอามือเดียวป้อมกันนี่มันทำกันได้กิน
มากินข้าวมัม
ให้ดิ้งอย่ามาวนโอ้ย
อุ้ยเจ้านะกะไก่ข้าวย่างซื่อๆกันจะไปว่าเขากว่า
เด้อ
จะเข้าวนในเซอร์
นี่มันจะว่าแล้วว่าจะใกล้พวกที่
อืมไล่ไก่นะ
เป็นยังได้ข่าวมาเนี่ยแซ่บอยู่บ่อันแซ่บก็สิได้ซีลงมาอีก
แซ่บ อืมจะไม่ค่อยแซ่บ
มือก็คืออยู่นะ
แต่ซีมันดูๆเรื่อยๆว่าแซ่บ
เอ้า
แบดเมิร์ดบ่
แบดเบิร์ดบ่
อ้าวเฮ้ยน่าเสียจุก
อ้อมมันเมเป้งนี่ดอกเมเป้งเธอ
โอ้ยยามมันเป็นอ้อม
นี่ หมดแล้ว
เสียบไปเสียบจุบเขาเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอ่ะมา
มันจะตายวันนี้เพิ่งร้อย
บอก เออมา
แน่พูดเลยเฮ้ย
เออ มา
แล้ว
โอ้ยสี่เปอร์เซ็นต์เลยตะกี้ห้าเปอร์เซ็นต์เลยตัดตอนไปหน่อยนึงอื้อคือบ่
แล้ว
โทษจนแบดเบิร์ดกระโพดกระเหลือ
ไปกินนั่งอะไรได้เฮ้ยแบบนี้อืม
นั่นแหละกันนอนเลย
โคข้าวก็ท่านเปื่อยกันได้เนาะ
ตานะ แม่น
อืมเราเดียวเรายังหน้าแดงไปกินกัน
ถ้าห่วงจนถ้าปวดหัวเดี๋ยวนี้
ยาดีไข่ อืมต้นหน้าแดงคือกินยาดีแก้ไขหรอครับ
น้องหมายกูกินหลายก็บ่เป็น
ผู้เชี่ยวว่าว่าว่ามียาแก้ปวดไปว่าไปชื่อให้เนาะ
นางคอแข็งเลยของหมายอะ
ก็หาว่าเราตามมาอยากแก้ปวดไปบ่ชื่อให้เราลืมว่าบ่มีไปว่าบ่
คันเราเมาแห้งๆแล้วก็นอนอยู่ห้องน้ำ
เขาก็ลืมชื่อให้เราเขาก็เลยไปชื่อให้
มาเลย
ว่าตามมาอย่านั่นไปว่าว่าตะลุกตะเลว่าโหว่าลิ้นไปว่าบ่ไปชื่อให้ไปว่ามีแต่ยาแก้อักเสบมากินเวลาเจ็บอะเพราะว่าว่าไปชื่อให้ลืมตอนแรกตอนแรกอ่าตามต่อตามนี่ถ้วยนี่ปวดแห้งเลยเฮ้ย
เข้าแบบเข้าแบบ
หืม
ของลิ้นยาวเว้ยเนาะถ้วยนี่นะผมก้อนนี่จะเอาโมนมาถูก
บอกก็บอกเด้อครั้งแรกได้กินแกงขี้เหล็ก
ฮะคุณยิ่งค่อยยังยำลำเจยมันก็จะเป็นแซ่บ
ครั้งแรกของชีวิตเจ้าบอก
เมียกับครั้งแรกที่แกงขี้เล็กคือกัน
เจอ อืม
เจ้าเจ้ากับครั้งแรกของเจ้าบอก
บ่เขาชื่อกินตลอด
เจอเอาเลย
เออกระเดียวว่าเอากระเดียวว่าอ้อมเอง
บางคนเขาใส่กะทิเนาะอร่อย
เขาแซ่กะทิกรุงเทพ
อืมอยู่
ใส่แต่กะทิเพื่อนของแกงชูกินดูอยู่
เฮ้ยเจ้าคือตัวตักเด้อ
แม่ก็เฮ็ดแต่ว่าบ่
พี่บ่จัก
ตัวตักเด้อคือบ่คนเอาทั้งลูกแน่มามันนอนนั่งจบอยู่ในสว่างนางเออหมอน
อะไร
ตักน้ำตัก
มาน้ำตักลูกตักหินเอาไว้แล้วไปเชื่องไว้ล่างๆยันต้นขั้นก่อนนะเอาไว้ข้างล่างก่อนต้นซะละ
อืม
มื้ออื่นเช้าเจ้าก็
ดีป้า
เอาไว้ให้เจ้าจำ
มื้ออื่นเช้าเจ้าก็จ่วยไม่เสี่ยว
อื่นเช้า
เครื่องสังฆทานมันอยู่ลุ่มกองกองอยู่ไผว่าบ่ตักขึ้นไปทางเทิงอือ
อืมเครื่อง
นั่งอยู่นะ
มันพ่อจะว่าข่อยจวน3
สังฆทาน
4บาทยังบ่ถึงบ่ถึงนั่ง
ก็ว่าอยู่บ่าวเอื้อคือตัดหนังสั้นอยู่แต่ว่า อันนี้ก็คือยาวๆ
มันน่าจะใช้หัวหอมแต่ละคนเนาะมันยังไง
นี่ ว่าจึงไข่
หัวหอมบ่ทันอยากเปื่อยปานใด
ว่าแต่หนัง
เมื่อละตักเอาใส่ตรงเป็นละตรงละตรงเด้อ
เอามากินแหลงเด้อ
นี่แดงนี่
อืม
มันมือมันดึกๆอะเดี๋ยวไอ้
คอยบอกกิน
ข่อยนั้นบ่ได้แล้วได้เอื้อ
เบื่อแล้ว
ก็เดียวว่าแล้ว
นี่นะ บ่แล้วดีกว่า
ก็เดียวมีแล้ว
โอ้ยมีจำนี้ก็แล้วแล้วเนาะ
เขายังยกเธอยังยึกยึกมากินอี
มีแต่เอยซีแล้วก็มือเนี่ยดึกดึกดึงดึงกันลุกมากินตำบักหุ่ง
บ่ อัน ฝนบ่ตกมันคือส้ม อันนี้นะ
เราแซ่บนะ
อืมสั่งมากินเถอะ
กินเด้อคู่มื้อ
คอยน้ำ
เฮ้ย
ได้บ่ได้เว้า
มักมาก
คอย
บางมื้อ
แล้วนะลูกมากินข้าวกลางคืนน่ะ บ่ ตำบักหุ่งหมักหุ่งน่ะ
บาง
ฮะ
บางมื้อเที่ยงตีหนึ่ง
ตู้เย็นน่ะบ่ได้มีไข่ได้
บอก
ตู้เย็นน่ะบ่มีไข่
อะไรมากินเนี่ยมันแรง เจ้าแล้วมากินตอนดึก
บ้าเบื่อนะเรานั่งเรานั่งยำไรแล้วกินไข่ดิบเขา
ๆแบบเดียว
เขาเห็น
นะคะ
เขาเห็นหมู
อืม
เขาต้มหมูแล้วเขาเขาจะต้มแล้วเขาเอาไข่ดิบให้มันกิน
แม่นบ่
อืมมันจังห่าว
เออซีก็ซื้อให้แน่แพงหนึ่งนะอายุโอกนะเราจะมีเราจะได้มีไข่เต็มตู้เย็น
โอ้ย
อืมนี่ไข่มดแดงนี่ก็ได้ด้วย
บ่เอื้อแล้วไปเฮ็ดคือหมูเฮ้ยมันจะต้มแล้วกินไข่ดิบแล้วมันห่าว
ไข่มดแดงนี่จังลายหน่วยแห่งกับพลังหลายเฮ้ย สั่นสูงพร้อม
หากินยากเนาะ
อืม
ชื่อเป็นอันน่ะอันมาไว้ด้วย
เป็นเนอะ
อืมถ้าขย้อนทางมันยังเนาะมันแบบ
ชื่อมาไว้เป็นหมัดโหลด
บ่กินไข่กินข้าวแหละบ่กินแล้วไข่ในตู้หยอกตู้เย็นกินไข่ผู้มันพักอยู่ในนั่นแหละมันจะไข่แน่แล้วโลด
อยากกินไข่นางเฮ้ย
อันกินไข่ในตู้เย็นบ่แแล้วมันอยากกินไข่นั่งอีกเลยกินไข่นั่งดีกว่าได้โอ้ยโอ้ยอืม
หมองมันจก
อืมมันยังแล้วได้ยกไข่ไก่ถูกก็ถึงนั่งแต่ว่าเฮ้ย
ถ้าไปกินเป็ดมื้อไหนก็อยากกินแต่อันนั้นมันนั่นบ่
กินหยัง
โอ้ย เจ้าบ่ได้กลัวเนาะกระปูกลัวแต่ก็อยากสิกินแต่อันนั้นมัน
อ๋อ
บ่แล้วมันไปอยู่ทางใด
นั่นแหล้ว มันก็อยู่ในหันแล้ว
คอยฝากลงนะฮะแล้ว
อืมแล้วไปได้ไปมาเนี่ย
ตับไต
แล้วละ
จากแล้ว
มันอิ่มก่อน
อืม
หัวใจไขลัง
เป็ดตกง่ายเนาะ
เป็ดผู
เป็นทำแบบเราอบแซ่บเลย
ถ้าว่าสิได้ลายหลาย
อืมโอ้
เจ้าบ่
อืม
ก็ได้ว่าสิบ่ได้ลายเฮ้ยแกงอันนี้เขายัง
เออ
แซ่บอยู่ได้
บ่ได้บ่ได้
มันแล้ว
แม่มื้อน่ะ
ลายเนาะ
อืม
เรากินน่ะจักว่าอิ่ม
แซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ
ตะเว็นก็กำลังตกดิน
ป๊าดข่าวสิเบิดตีบไปเลยเนี่ย
กินเลือดกินเลือด
FC ว่าแต่ละมือมิจะหาเนี่ยมากินอ่าง ตามคำขอจันให้เลยนะคะแกงขี้เหล็กครั้งแรกในชีวิต
แม่
อย่างแซ่บดีรอนะ
แกงก็ต้องโทษถามสูตรจากยายนี้ว่าเอาอีหยังลงก่อน เพราะบ่เคยแกงเลยแกงจนละไม้เนาะมันแป๊บเดียว
อันนี้มันเสียงยากเนาะ
อืมถ้าขี้เหล็กปั่นสองสามปั่นน้อยๆเนาะ
จังน้อยตกไปเดือนสามเดือน
ถ้าเต็มหม้อ
เดือนสามคอยฮะก็ไปซับฮวายมาแปะมัน
อืม
เอาไว้นี่คือ
ผักหวานปรุงผักหวานปลาอืมผัก
ไว้หน่อยเนาะ
บอก
หวานปลาปรุงแล้วก็ไปหาซับฮวายเลยเอาผักหวานมาแปะ
ใส่หัวบายนะ
โปกละ
นี่บอก
ฮะก็ไปหาทำไมไปหน่อยมาแปะมันยางมันอ่า
พระเท่าลิโอเพราะว่ากินแกงขี้เหล็กครั้งแรกในชีวิต
มันก็จุดเอา
เพิ่นเพิ่นมีเคยได้กิน
โพดโพ
เชอะเชอะ
เนาะ
อันนี้เหรอ
ก็อีหลีแม่เฮ็ดก็บ่ได้กินเพื่อนบ่ได้เว้าสู่สตอเฮ็ดหยัง
เนี่ยบัด บัดเมียเฮ็ดก็กิน
เนาะ
แซ่บอยู่หรือว่าจำใจ <laughs> อื้อหือเว้ามาโลดเฮ้ยว่าบ่เครียด
โอ้ยคนยังติดตาม
เว้าความจริง
อืมก็ตักออก
พอแล้ว
อ๋อมันสิบ่เบิด
มาเจียว
บ่เบิดข่อยก็กินบัดข่อยหิว
มันสิเป็นเงินที่ไหนตักของเราอืม
มันสิเป็นเงื่อน
ยาละหางม
แบ่งลงเตอร์นะ
งมหานังเฮ้ย
แบ่งลงให้เอ้ยลงเตอร์นะ
อืมคือเธอ
อืมเขาเอิ้น
อืม
เอารถ
เฮือนนั่นน่ะ
คือเธอเอา
แบ่งให้
อ่าได้
รถเอารถ
แบ่งให้เรือนข้างๆ
กูบ่ได้ถือเมื่อได้มากินนี่ก็พอแห้งเลยยังแซ่เอาเมื่ออยู่เนาะพี่น้อง
แล้วแต่ คันบ่เอาเฮาก็ คันบ่เอาเฮาก็สิลงให้เขาอยู่ใต้
อืมใครๆมีคนเด้
อืมเขาแบ่งไปให้
อ่ะพอลงไม้หายแล้ว
อืมให้รับเต็มถ้วยแล้ว
พอไหมอ่ะ
คงหานังให้ก่อน
นี่มันสิบ่หมด
เขาก็กิน
ซ้ำนี่มันสิบ่เบิดบ่คือว่าเบิดคือเก่านั่นแหละซ้ำยังบ่ทันได้ครึ่ง
คันอันหนึ่งข้าวกับซ้ำเฮ็ดงานดอง
โย่แต่บ่อี
หวดหนึ่งจนสวดจนพุ่มหมดเลยจนสิบก็ได้เอาไปมาละ
กินแล้วไปแล้วนี่กูนั้นเริ่มอิ่มแล้วนี่
บ่เฮ็ดได้
มันบุญเฮงร้ายกว่านี้เอื้อ
เอาเฮ็ดแต่อันของเขาเฮ้ยถ้าของกันกินกับอะไรที่อยู่มาแล้วยังบ่ทันได้จกซองไปแล้วสอดก้นแล้ว
ข้าวปุ้นนะบอก บอกบอกพี่เพิ่นว่า เอาสิบโลครับบอกพี่บอกเพิ่นว่าเอาสิบห้าไปเลย
แล้วแต่อืม
เออห้ามปได้เห็นบักพริกร้อนเนาะเจซีเนาะ
นี่แหละ เออเอ็ดในกระปุ้นที่ละกัน
อืม
สิเฮ็ดน้ำไก่น้ำปลา
อืม
อ๋อน้ำไก่
ใกล้นะบ่แม่นมันเลือดแต่กระดูกหรือเปล่า
มันนับจะไว้อยู่ลิโอมาแล้วบ้าอย่างนี้อืมมันก็กินข้าวไล่ที่ใดเฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ดน้ำสิเฮ็ดน้ำกับน้ำยาไก่ตี
ไก่ผูกไว้ตั้งแต่เฮาเฮ็ดเต่าเอื้อว่าอันนี้มันทันได้ปล่อยเลยได้
ความแซ่บเนาะ แม่เสี่ยวไก่ตีแล้วมันแซ่บ
มันจ่อยบอ
ก็จับเบิ่งมันก็ยังตุ้ยเลยเอื้อ
เกลือเข้ามันหลายๆ
หรือว่าแล้วเป็นเกลือ
หาจอยเอาก็เอาอันนี้เป็นลืม
ไก่แจ้นี่บอก
บ่ลูกมันเพิ่น
อืมมันเท่าอะไรอืม
อันนี้ไม่มันได้ลูกตัวได้สุดแล้วจนมัน เป็นมะเร็งเขาล้นแล้ว
อื้อฮือ
โอ้
อิ่มเลยเด้บัด
อิ่มแล้วเด้ก่อนกะ
เข้ากับอื่นเหมือนกัน
อืม
กินซ้ำใด
มันบ่บกเนี่ย
ตึงเลย
แนวกินหนังข้าวยังเนาะเอ้ยกินหนังข้าวเบิดได้เนาะ
เลย
กินนังข้าวเบิดนัง
กินหอยข้าวย่างกินหนัง
กินหนังข้าวหมด
เฮานี่เฮ้อ
ข้าวเบิร์ด
ข้าวเบิด
กิน
อืม
นังเบิด
หอยขาวย่าง
เออ
กินหนังขาวเบิด เพราะว่าหอยนั่นเอาไปไปเบิดเดี๋ยวเนาะกินใส่ไปเบิดอีกแล้ว
อันแต่ว่าข่อยเว้าอัน แต่กับผัวมีแถวนะว่าคือคือสิบ่ได้กินนังจักเทื่อเขาว่าเอามึงเอามาโลดมึงสิท่านกูบอกเขาว่าแล้วไงอันถูกแกออกเป็นวีนะเด้ยังไงตัวนั้นนะแถวหน้าแล้วบ่ได้มีเลยเฮ้ยมันออกหมดวี
อืม
อะไรอีหยังกันเด็กเนาะ
ไล่หยอกกันไล่ยืนบักกิลีขี้เลิกคือเฮาแต่เก่านั่นแหละ
ดินมักหลี
ดิ้นอยากนี่
นอนนอนไล่จับบ่
อืม
กับม่วนได้เนาะจะกิน
โย เดือดแจ้งเด้
โอ้ยจุ๊บห้าวแห้งกันเล่น
อ
ไล่กันนะเล่นในเหล้า
เอาเย็นมันต้องโอ้โหเจ็บตะบกมาเขาเฮา
เหล้าขาวอะ
อ่ะตอนเฮาห้าโรงเรียนปสี่ปห้านะคะยังดิ้นแหลนเซย
เขายัง
ก็เคยโหนนอกพื้นกับย้อนลิ้นนั่นแล้วนี่
ย้ำ
อืมตกเหล้าแล้วก็
ย้ำเดือนแจ้ง
อันเทียกเทียกเขาเน้งในตารางนะเขานั่งเต็งตามผ้า
ตกเหล้าแล้วก็เป็นนอนว่ะ
พี่เห็ดวูดเต็ม ลงทั้งหงายเลย
น้อง
มึน
น้องสาวหลานเนาะครอบเรียนมักนิ้วเตียงกันนี่แหละ
อืม
อันสอดสองเถื่อสอดหมองเก่าอ่ะแถวเด้มันพังเถอะก็สอดปุ๊บเราเป็นห้อยแถวช่องเหล็มเลย
บ่เคยอันเนี้ย
อืมดูเธอได้
หักแล้ว
แบบล่มในเตียง
ลงไปเล่น ลงไปเล่นอันยามกลางคืนยามเดือนแจ้งนะมักแต่ได้ยามเดือนแจ้งมันม่วนเด้
โอ้โหย
อืม
อีหยังก็
คู่มือแล้วแหละ
เฮ้ยความผิดด้วยเขาห้ามนะจะว่าไล่แค่วาลิตแต่ยังหน่อยเลยมากิกๆนะ
อืม
กิจิ
เป็นยังไง
อยากเว้า
เป็นยังไง
เจ็บ
เล่นมา
หาหลักลี่อยากกระกุดกกไม้กกตอกแล้ว
โตบ่
อืม
บัดเฮาจากไปไล่เขาแล้วก็เราเห็นอยู่กกไม้แล้วก็จะขึ้นไปไล่เขาแล้วก็เขาไปเหี่ยวหาดเฮ้ย
อืม
เขาไล่ขึ้นจะขึ้นบ้านขึ้นมาเหี่ยวหาดเขา
มาคาวอมบ่ตะกี้นะโอ้ยมากกันเด้อ
มายังนะ
มาคาวอม
บ่เคยเล่น
น่าใจ
ถ้าเราเคยเล่นแต่หมักเตาค่ำ
เอาอัน
มายังมาคาวอม
สิขีดวงไว้
อืม
แล้วก็คนหนึงก็สิลัดไว้อยู่อัน
อันนั้นเด้ห้องน้อยหนึ่งกันเฮ้ยกันไปเลยห้าวงตัวนั้นได้แล้วก็
อยู่วง อืม
อืม
เลยลัดอยู่เวลาเขาจะห้าเราก็ลัดเตะนี่ก็เตะมีตอนเราก็ห้าอยู่นั่น
เออหาน่ะก็ดิ้นแต่แต่แต่เน้นนั่นแล้ว
จากบ้านเฮาเอิ้นว่าอิหยัง
แล้วนั่นดิ้นมาเตาขับหมดนะ
การละลิ้น
อืม
การละเล่นแต่เด็กๆ
ไม่ว่าอ่อนกันละทีบกันนะเด้ยันกันนะเด้อันนั้นแล้วดิ้นแต่อันนั้นแล้วเพราะมันมันเจ็บ
แล้วก็มักดึงกันเข้าวงนะกานางจีนน่ะนิดหน่อยจะจะเก่งแถวหมู่น่ะจนออก
เตาขับตะกี้นะก็ว่าบอผู้เฒ่าคนนี้ยังห้าหรือเบอร์เบอร์แจ้งอะไรดักไรล่ะ
แถวมักวิทย์น่ะจนออกแถวหนาน่ะ
อันดิ้นละปีนต้นไม้
อืม
พอพุดนี่แหละเฮ้ยกระมูดึงนะนะก็เก่งเลย
เอาก็แบ่งพวกแล้ววะเนาะสมมุติว่า
อืม พืชมันไปตำชอกกันไปตำแถวนะอ๋อใช่มึงเลยงอกงา
พวกที่เจ้าสามคนเราสามคนนี่น้องไม้นี่ผ่าวงและทุกข่อยสองคนนี่ไล่จับ
อ้าว
เออ
เห็นเขาตีกันที่เขาเขาโรงเรียนนะเห็นเขาตีกันแล้วตัวนี้สิดึงออกเนาะจับขาเขานะแก้วข้างล่างนะเขากลุ่มกันแล้วเขาล้มนะแต่แฮนเขานะเขาลอยเฮ้
แหน่นะ
ยความอยากซอยหมู่แล้วก็แฮนเขาเลย
จังได้กนาล่าเซมเล่มแล้วนะ
เออ แล้วเขานะกาได้เฮ็ดอิหยังใจโต้งแล้วคล้องคอไปกับโลนั่นนี่
อืม เออเอออาลีได้
อ้าวเฮ็ดตีกันละแกออกจากกันเนาะฮะนะแกขาเขาแล้วเขาอยากปีนไปว่าแฮนเขาเขาลอยโอ้
แต่ยังน้อยเนาะคันเฮ็ดให้หมู่เจ็บหมู่ไห้แลมีความผิดและหนาล่าเซมเล่มอยู่แล้ว
เอ้ยจนสั้นจนยกยกฮะนะ
ยัน
ญาติ
อืม
คันเราหายกันยามใดก็บ่ได้ให้กายเฮือนบ่
เออมึงจะมาไก่เงินกูเด้อ
ไร
ไก่เพื่อนกู
แกงอีดินไปอีกนะ
บ่ไก่จังไดกูก็เข้าโรงเรียนกูมื้อว่ะ
จ้า
อันนี้นี่หลังจากเขาเล่าร้อยหลานเนี่ยหันละร้อยหลานอะไรว่าสิมีไปเบิ่งหนัง
โอ้ยเอาเอาเขาก่อน เอาเขาก่อน
มาแล้วแหละอันไปเบิ่งคือเก่า
นั่งกับขั้นอยากกินไปอยากจ่าเนาะ
อืมนะจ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 ่าแล้ว
เนี่ย งานไปเบิ่งหนังเลยแล้วร้อยผัดมาไอ้เปิ้ลเอาเลยมีเบิ่งหนังเหินกูมาแล้วแหละจะเบิ่งว่ะ
อืม
มันถ่ายลัดไว้
เนาะอิ่มผัดบ่ยาเฮ้ย
ดิ้น ดิ้นแล้วพักกันว่ากัน
เจ้าก็กินได้ไปนี่มันก็บ่นี่ไปเว้ยฉันเจ้าก็กินที่หน่อยนะ
นี่แหละได้สมัย
ตัวยเขายังมือเสาเนาะ
ข่าวยังเกี่ยมกองก็กินอยู่ปะ
ไว้ตัวหนึงหลาย
อืมมาจำเฮ็ดบุญเอาโลด
ได้นะ หมักลายนะอยู่นะ
เขาก็เห็นเครื่องเย็นแล้วเขาก็อยากได้มีฮอนลงเนาะ
เก็บขึ้นมา
โอ้ยอีห่อแล้วเขาก็กินแล้ว
เพิ่นเห็นพระเจ้ามันกินอยู่
งูกระอยาก มากินอ่างมันอยู่เนาะทุกคนเลยกินเท่าได้เทื่ออะไรมันสิว่านะ
มันบอกว่า มันบอกว่า โอ
เอื้อบัดมันอ้อกลูกนี่ก็สิต้มน่องให้ชุมันให้ชุเจ้ากิน
ยมันนะ อ่ะ
ก็สิบอกโทรมากินว่าน้องงัวคอยไปโคกก็เฮ็ด
ได้แล้วเมเซียว
ก็สิลักต้มน่องหมูให้ชุเจ้ากิน
อย่าเลยเม
ไม่มันก็เบิ่งออก
ระวังเหยียบ
เซียว
อยู่ไหน
เบิ่งบ่ออก
น้ำได้เท้า
เฮ้ยเบิ่งมาออก
น้ำก็สิใส่อัน
หืม
แต่ก็สิใส่ต้มหลายๆให้ชุเจ้าฮะ
เจ้ากินให้เบิ่งก่อน
อ้าย
ไผ่เด้อนะเด้อมีได้ถือเกินมาหลอกไปเพื่อฉันนะบ่
โอ้ยละเอียด
เล่นเดียไผ่นะที่เก่า
ไปไหน
อ่ะเป็นว่าพี่น้อง
เอาเป็นมา
แกงขี้เหล็กครั้งแรกของนางสีก็แซ่บนะคะ
แบบนี้ตั้งแกงแกงให้กินเคย
อิ่มแอแล่ค่ะ
บกขมนะ
อืม
บะขม
พออยู่นับซอกเธอสมจืดมา
เดี๋ยวเมื่อหน้าฮะจะเปลี่ยนเมนูไปเมนูใหม่ เดี๋ยวพี่น้อง
นี่นู่นยังเหรอ
แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เนาะขอบคุณขอบคุณเด้อพี่
โดย
จ้าขอบคุณ
น้อง
ขอบ
ขอบคุณหลายๆจ้า
เข้ามาเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้ทีมงานของพวกเรานะคะ
จ้า
ปีแล้วปีแล้ว กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ครับไปแล้วคร
ไปัอะไรบ้า
บ
เอาเด้อบ่
ไปเลยเด้อ
ไปจัดการ
ไปนั่งนี่กัน
ไปหลีอยู่ก็ไผ่
ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนทานได้นะ
กิ๊กบอกอย่างเงี้ยก็กิ๊กบอก
ถ้ากันแซ่ได้ขึ้นเฮือนทานได้นะ
กิ๊กกูเรียกหมดแหละ
กิ๊กบอก
หมูกับฮูแต่ว่า
เลยบักลี่ตบหลังบอก
ไปหลีแล้วก็ห้องใช่หมู